ผมชื่อนายเทพพงศ์ไม่เชื่อไปถามใครเชื่อกันได้
โอ้โหฮือฮากันใหญ่เลยพี่เทพ
หน้าตาผมเป็นยังไงไม่ต้องบรรยายคุณคงทราบดี
คนนั้นนำเรื่องนี้ไปพูดตอนนั้นว่าจะทำอย่างนี้จะทำอย่างนั้นทั้งๆที่เรื่องนั้นกับเรื่องนี้น่าจะทำเรื่องอื่นที่ไม่ใช่วันนั้น
เออใครก็นาเอาคนนี้ไปยืนตรงนั้นนะฮะ
ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถือเป็นจุดเริ่มต้นของยุคพระรามเก้าคาเฟ่แบบแท้จริง ในช่วงเวลานั้น เฮียหนวดโยโกะเข้ามาร่วมงานกับ Right Pictures เป็นครั้งแรก ซึ่งก็ถือว่าเป็นการยกระดับในวงการตลกไปอีกขั้นหนึ่ง และถ้าจะให้พูดถึงตลกที่ได้แจมกับรุ่นใหญ่มากที่สุด ชื่อของหม่ำจ๊กมก ก็คงเป็นชื่อแรกๆที่หลายคนนึกถึงกัน เพราะในชุดฮาซาบันมาระเบิด ชุดที่ สามสิบ นับว่าเป็นช่วงแรกๆ ที่เฮียหนวดเข้ามาเป็นผู้ถ่ายทำให้กับ Right Pictures ซึ่งหม่ำจ๊กมกเองก็ถือว่าเป็นตลกคนแรกที่เฮียหนวดว่าจ้างให้ไปร่วมเล่นกับคณะใหญ่
พี่หนวดไปไหน
อ้าว
เฮ้ยหายแล้ว
อ้าวเฮ้ย
หายอีกแล้วคนจ่ายตังค์กูหายอีกแล้ว
อ้าวเฮ้ย
เอาอีกแล้ว
เอาไปหายดีเลยไปเฮ้ยเฮ้ย
พี่คนชื่อหนวดคนจ่ายตังค์หนีจริงผมไม่ได้พูดเล่น
แหม คนสูงสูงก็เปล่า
เตี้ยๆใส่เสื้อขาวๆ
อ้าวอ้าวใส่เสื้อดำๆอ้าวงั้นกูก็อ้าวงั้นกูก็ไปรับปากคนผิดแล้วสิเนี่ย
นั่นแหละคนนั้นแหละ
แล้วอ้าว
ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากในเส้นทางตลกยุคนั้นครับ และในม้วนนั้นเองคือครั้งที่เด๋อดอกสะเดาปะทะกับหม่ำจ๊กมกครับ
อ้าว
มันเรื่องอะไรเหรอไอ้ลอ
อ้าว
ฮะ
พี่เว้ย
เวยพ่อมึงดิเวย
รอสักเรื่องเว้ย
นี่พี่หวง
การเจอกันของตลกใหญ่ ผู้มีเอกลักษณ์อย่างเด๋อดอกสะเดา กับตลกดาวรุ่ง ฝีปากกล้าอย่างหม่ำจ๊กมก จะออกมาเป็นยังไงครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงกันครับผมในยุคสมัยนั้น หม่ำจ๊กมก เริ่มโด่งดังจากการเป็นตลกวัยรุ่น ปากไว และมีมุกสดครับ ในขณะเดียวกัน คณะเด๋อดอกสะเดา ก็ยังอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านครับ ที่ยังไม่มีสายัณห์ดอกสะเดา สมาชิกในชุดนั้น ก็จะมีตีดอกสะเดา สังดอกสะเดา โอกระรอกทอง ลุงเพชรแหลมเปียบ และเด้งดอกสะเดาเท่านั้น การปะทะกันครั้งนั้น เรียกได้ว่าเป็นการเจอกันระหว่างตลกล็อก อย่างเด๋อ กับตลกมุกสดแบบหม่ำ ซึ่งแม้หม่ำจะไม่ได้มีบทบาทสำคัญในชุดชุดนี้ เพราะเด๋อเองก็ถือว่าเป็นตลกรุ่นใหญ่ แต่ด้วยไหวพริบและจังหวะของหม่ำ ทำให้เขาเล่นมุก กับคณะเด๋อดอกสะเดาไปได้อย่างธรรมชาติ โดยแทบไม่ต้องเตี๊ยมเลย นี่ก็คือไหวพริบของหม่ำจ๊กมกเอง ที่สามารถปรับตัวได้ไว และสามารถเล่นเข้ากับเด๋อได้ดีเลยครับ แต่ถ้าเทียบกับตอนที่หม่ำไปแจมกับคณะแฉ่งช่อมะดันในวันเดียวกันนั่นเอง ในม้วนนั้นหม่ำจะดูเป็นตัวเองมากกว่าครับ และมีพื้นที่ในการโชว์มุกได้เยอะกว่า อย่างไรก็ตามครับ ในม้วนที่หม่ำปะทะกับเด๋อดอกสะเดาในม้วนนี้ ถือเป็นครั้งแรกที่คณะเด๋อล้อเลียนการเมือง และอภิปรายบนสภา ซึ่งสำหรับแอดมินเองม้วนนี้ก็ถือว่าเป็นม้วนแรกที่ได้เห็นมุกล้อเลียนการเมืองของเด๋อดอกสะเดาครับ และการได้หม่ำจ๊กมก มาร่วมแจมในชุดชุดนี้ ก็ถือว่าช่วยเติมสีสัน และทำให้มุกฮาขึ้นได้จริงๆ เพราะหม่ำมีชื่อเสียงและ character ที่โดดเด่นกว่าใครในยุคนั้นครับ ถึงแม้การขึ้นเวทีของหม่ำจะอยู่ในครึ่งแรก แล้วก็กว่าจะขึ้นก็ ยี่สิบ นาทีแล้ว แต่ก็ต้องยอมรับเลยครับว่า ในเวลานั้นเองก็ทำให้เราอยากดูม้วนม้วนนี้มากที่สุดแล้วครับ สำหรับแอดมินในฐานะคนดูรู้สึกว่าช่วงเวลาที่หม่ำอยู่บนเวทีในชุดชุดนี้ คือช่วงเวลาที่ม้วนนี้มีชีวิตชีวามากที่สุดแล้วครับ พอหม่ำลงจากเวทีไปแล้ว มันก็ขาดอะไรบางอย่างไปจริงๆครับ โดยเฉพาะช่วงล่าสุด ช่วงที่เด๋อดอกสะเดาป่วยหนัก หม่ำเองยังออกมาพูดและให้กำลังใจ พร้อมทั้งแสดงความไม่พอใจต่อเฟกนิว ที่บอกว่าเด๋อดอกสะเดาเสียชีวิต ทั้งที่ยังไม่จริงนะครับ ปัจจุบันอาจารย์เด๋อก็ยังคงอยู่ในช่วงรักษาตัว และน้ำหนักก็ลดลงไปเยอะมาก แต่สิ่งที่ไม่เคยลดลงเลยนะครับ ก็คือความเคารพ และความคิดถึงจากรุ่นน้องในวงการตลก ที่ยังรอให้เขากลับมาสร้างเสียงหัวเราะอีกครั้ง